ก็สวัสดีนะครับ กลับมาสู่ Windmill Channel ช่วงใหม่ Windmill พาเล่นพาเที่ยว วันนี้เราจะมาพาเล่นที่นี่ เราจะมาเล่น Surf Skate ผมขอแนะนำสถานที่นะครับ นี่คือลานอ่าวอ่างที่อ่างศิลาครับ อ่ะ ที่นี่ปลอดภัยมากๆครับ รับประกันเลยหนึ่งมีคนใส่แมสเยอะมากสอง พื้นมันเรียบดูนะครับ พื้นมันจะเรียบ และสามมีคนเล่นน้อยในเป็นเวลาบางวัน แล้วก็ มันไม่ค่อยมืดนะครับ เราจะไปเล่นกันเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันติดกับทะเลนะครับ ท่านผู้ชมก็จะได้เห็นเลยนะครับ มันลื่นมากๆ ลื่นซะผมแทบจะหงายเพราะว่ามันลื่นขนาดที่ว่า จักรยานมันขี่มันไม่มีเสียงอะไรเลยครับ อ่ะ เราก็จะไปเล่นต่อเลยครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จำไว้นะครับ มาเล่นทุกครั้งใส่แมสนะครับ ของผมจะเป็นแมสพัดลมมันเย็นมาก แนะนำนะครับ เย็นเลย